มาดูกันต่อนะครับ ใน Microsoft Office สองพันสิบ กันนะครับ อันดับแรกนะครับ เราอย่าลืมว่าก่อนใช้ Office สองพันเจ็ด และ สองพันสิบ คลิกตรงนี้ก่อนเลยครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมา คลิก No Space ตรงนี้เลยนะครับ นะครับ คลิก No Space แล้วก็ไปเลือกอักษรที่เราต้องการนะครับ ว่าเราจะใช้อักษรขนาดเท่าไหร่ รูปแบบยังไง แล้วก็อย่าลืมที่มาที่มุมมองนะครับ ก็เลือกไม้บรรทัดขึ้นมา เราจะใช้นะครับตัวแท็บตัวนี้นะครับ ช่วยในการจัดการนะครับสารบัญของเรา โอเค ลองดูนะครับ ผมจะลองพิมพ์สารบัญนะครับ สารบัญ พิมพ์คำว่าหน้านะครับ แล้วก็ enter แล้วก็บทคำนำนะครับ แล้วก็ผมพิมพ์เลขหน้าของคำนำ สมมติว่าเป็นหน้ากอก็แล้วกัน เพราะว่ามันอยู่หน้าสุด สมมตินะครับ ถ้าผม enter เข้ามา ผมพิมพ์ว่าบทที่หนึ่งนะครับ แล้วก็พิมพ์บทนำ ผมจะไม่เคาะ space bar นะครับ ผมจะไม่ใช้ space bar เลยนะครับ จากนั้นผมก็พิมพ์เลขหน้าสักเลขหนึ่งนะครับ จากนั้นก็กด enter ครับ พิมพ์ต่อบทที่สองไม่เคาะ space bar นะครับ จากนั้นก็เริ่มต้นนะครับ ภาษาคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ใส่หน้าลงไป สักหน้ายี่สิบสามนะครับ สังเกตผมยังไม่เคาะ space bar นะครับ space bar คือปุ่มบนคีย์บอร์ดที่ยาวที่สุดนะครับ ผมใส่บท บทที่สามไม่เคาะ space bar นะครับ บทที่สามผมก็ใช้ว่าชนิดข้อมูลก็แล้วกัน ชนิดข้อมูล ใส่เลขหน้าลงไปนะครับ ประมาณสักสี่สิบนี่เป็นสมมุตินะครับ โอเค จากนั้นนะครับสารบัญจัดจัดให้อยู่ตรงกลางนะครับ เราอาจจะใช้ตัวตรงนี้ก็ได้ หรือใครมีความชำนาญก็กด Ctrl แล้วก็ อี เอ ไข่นะครับ ส่วนหน้านี้ก็ใช้ตัวนี้ให้ดูตัวตัวชี้เมาส์ผมนะครับ ดูตัวชี้เมาส์ ก็กด Ctrl R ก็ได้ R และหนู ส่วนตัวนี้ครับ เราจะเริ่มใช้เครื่องมือแท็บดู pointer ผมนะครับ สังเกตว่าผมจะใช้แท็บนะครับ ปุ่มแท็บอยู่อยู่ใต้ปุ่มเปลี่ยนภาษาเรานะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ กดหนึ่งครั้ง จากนั้นผมก็จะใช้แท็บตัวนี้นะ โดยที่ ดูตัวชี้เมาส์นะครับกอไก่ ผมจะให้มันตรงกับสระอาพอดี มันจะได้สวยงามนะครับ ผมก็เปลี่ยนตัวแท็บดูตัวตัวชี้เมาส์ผมนะครับ เปลี่ยนนะครับให้เป็นแท็บขวา แท็บขวาโดยโดยคลิกบริเวณนี้ครับเรื่อยๆก็จะไปเป็นแท็บขวา การใช้แท็บขวาระวังนิดนึงครับ ให้มาคลิกบริเวณไม้บรรทัดนะครับ บริเวณช่องสีขาว แล้วค่อยลากเข้าไปนะครับโดยแล้วแล้วค่อยลากเข้าไป มันถึงจะได้นะครับ เห็นไหมครับ ง่ายไหมครับเวลาเราพิมพ์อะไรแก้อะไรมันก็จะไม่คลาดเคลื่อน เห็นไหมครับ ถ้าจะลบแท็บก็ Ctrl Q นะครับ Q Queen นะครับนะครับ เห็นไหมครับ มันก็กลับมาเหมือนเดิม ดูตัวชี้เมาส์นะครับ เอาใหม่อีกรอบนะครับทำให้เป็นแท็บนะขวานะครับ มาที่ไม้บรรทัดบริเวณพื้นที่สีขาว คลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ลากเข้ามา โอเคไหมครับง่ายนิดเดียวใช่ไหมครับ มาดูบทที่บ้าง ผมบอกว่าผมจะไม่เคาะ space bar ใช่ไหมครับ ผมใช้แท็บแทนนะครับบริเวณช่องว่างตรงนี้เราจะใช้แท็บแทนนะครับมาไว้หน้าเลขสอง หลังเลขสองกดแท็บ เลขหน้ากดแท็บ หน้าเลขสามกดแท็บ หลังเลขสามกดแท็บ หน้าเลขสี่สิบกดแท็บ ผมทำการ selection หรือคลุมดำนะครับ สังเกตว่าตอนนี้ผมใช้แท็บสอง สามครั้งในแต่ละบรรทัดมันเหมือนกันหมดนะครับ ก็คือหนึ่ง สอง แล้วก็สาม สามนะครับ ข้างหน้ามันอยู่ด้านซ้าย ส่วนข้างหลังอยู่ด้านขวา ข้างหน้าอยู่ด้านซ้าย เราก็เปลี่ยนแท็บนะครับ ให้เป็นแท็บซ้ายนะครับ ดู pointer ผมครับ ดูตัวชี้เมาส์ผม คลิกไปเรื่อยๆครับ อ่าแล้วก็จัดนะครับ ให้ดูพองามนะครับ มันจะได้ตรงกัน ถ้ามีหลายๆบทเห็นไหมครับ มันก็จะตรงกันหมด ส่วนเลขหน้ามันอยู่ท้ายสุดเป็นไงครับ ดูตัวชี้เมาส์ผมนะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นแท็บอะไรครับ แท็บขวา แท็บขวา เป็นไงครับ ก็ลากบริเวณพื้นที่ว่างก็ค่อยลากเข้าไปครับนะเสร็จเรียบร้อยครับ ง่ายไหมครับ แป๊บเดียวรวดเร็วนะครับ แค่พิมพ์พิมพ์ enter แล้วมากดแท็บแท็บเห็นไหมครับ ถ้าจะลองใหม่ก็ทำการ selection แล้วก็กด Ctrl Q Queen ครับ แท็บอยู่บนไม้บรรทัดก็จะหายไปหมดนะครับ เท่านั้นเอง ลองดูนะครับ